สวัสดีครับคุณลุงคุณป้ามื้อนี้ก็ขึ้นมาเทิงไร่เทิงภูเขานะครับ มาแต่งกิ่งผักเหลียงนะครับ เพราะว่าต้นของเขาสูงนะครับผักเหลียง ถ้าเราบ่แต่งบ่เก็บนะครับ เขาก็จะบ่แตกยอดบ่ ปงยอดอ่อนให้เราได้เก็บนะครับพี่น้อง นี่ครับเราก็จะมาทำการ ตัดเอาเครื่องต้นนะครับ แล้วก็พับลงนะครับ เพื่อจะให้เขาแตก
เลี้ยงก่อนพี่น้อง ขึ้นไร่ขึ้นสวนครับมัน มาแต่งกิ่งผักเหลียงครับ ก็จะ เก็บผักเหลียงลงไปนะครับพี่น้อง ตัดไปลวกนะครับพี่น้อง ก็จะเกิดเป็นบางต้นนะครับแบบว่า เขาบ่ค่อยแตกยอดนะครับ เก็บผักเหลียงอยู่ในสวนยางครับ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผักเหลียงบ่ค่อย แตกยอด โป่งใบนะครับพี่น้อง อันนี้ที่ว่ามันโป่งนี่ก็เพราะว่า เป็นต้นที่เขาตัดไว้นะครับ ตัดพับไว้นะครับแล้วเขาก็จะ แตกขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้อง ถ้าบ่ตัดบ่ แต่งไว้นะครับบ่แต่งแบบว่าแต่งกิ่งนะครับ เขาก็จะบ่แตกยอดเลยครับพี่น้อง ครับ ยอด งามไหมครับก่อน ผักเหลียง ในสวนยางครับตอนนี้เราได้ แต่งไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ยอดที่งาม แบบนี้ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ผักเหลียง อยู่ในร่องยางนะครับ ครับพี่น้อง ยอดงามๆแบบนี้ครับแต่เรา แต่งไว้นะครับพี่น้อง วันนี้ ขึ้นมาแต่งหมดแล้วครับทางล่าง เห็นไหมครับพี่น้อง ปกติเหลียวบ่เห็นต้นยางนะครับนี่เรา ตัดต้นผักเหลียง โมะไว้โมะไว้นะครับ เขาพับลงครึ่งหนึ่งครับก็จะเหลือแต่ตอแล้วก็ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้ครับพี่น้อง ผักเหลียง ใน สวนยางนะครับ ครับวันนี้ขึ้นมาเลาะเมืองสวนยางคือเก่าแล้วครับคนงานเพิ่น เปิดกรีดให้นะครับ เปิดกรีดว่านเนี่ยมันแรงนะครับเมื่อคืน เมื่อคืนเพิ่นมาเปิดกรีดให้นะครับ นี่ครับพี่น้องก็จะได้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็จะออกเป็นบางต้นนะครับบางต้นก็ออกบางต้นก็ ไม่ค่อยออกนะครับแล้วแต่ความ สมบูรณ์ของต้นนะครับ ถ้าต้นใดสมบูรณ์ดีเปลือกนุ่ม เปลือกดีๆนะครับ มันก็จะออกดีนะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ว่ามีหยังหลายครับ เอาบรรยากาศในสวนยางมาฝากพี่น้องครับ แล้วค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ